เคล็ดลับวิธีการอุทิศบุญแบบง่ายๆ ใช้ของมงคลแต่ไม่รู้จะท่องคาถายังไงดี หรือไม่งั้นก็ใช้ของมงคลหลายอย่าง วันนี้เรามีเคล็ดลับบอกให้ค่ะ ตั้งนะโมสามจบแล้วระลึกถึงคุณงามความดีที่คุณได้สร้างได้กระทำมา แล้วพูดว่าด้วยอำนาจแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขอจงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สร้างได้สะสมมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ จงถึงครูบาอาจารย์ อันนี้แล้วแต่นะคะว่าคุณได้ใช้พุทธคุณความเป็นมงคลอะไร เช่นครูบาอาจารย์ศาสตร์แห่งตัวเลขครูบาอาจารย์ยันคาถาครูบาอาจารย์ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยหรือไม่งั้นก็พุทธคุณความเป็นมงคลต่างๆที่คุณเคารพนับถือ อาจจะเป็นตาไข่เด็กวัดเจดีย์ท่านพญาครุฑท่านพญานาคอันนี้แล้วแต่ของมงคลที่คุณเคารพบูชาอยู่นะคะแล้วก็มีเคล็ดลับในการพูดอย่างหนึ่งค่ะเมื่อท่านเห็นบุญแล้วได้โปรดเมตตาอนุโมทนาบุญและขอจงช่วยอำนวยอวยพรให้ข้าพเจ้ามีแต่ความรุ่งเรืองเฟื่องฟูในหน้าที่การงานเงินทองไหลมาเทมาทุกทิศทุกทางง่ายๆสบายๆค้าขายอะไรก็มีแต่เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูอันนี้แล้วแต่นะคะว่าคุณจะขออะไร